สมมุติถ้าไทยบุกยึดกัมพูชาจะได้อะไรเพิ่มขึ้นบ้าง โดยไม่เอาประชากร ไทยจะได้พื้นที่เพิ่มเท่าไหร่ พื้นที่ปัจจุบันของประเทศไทยประมาณ 513,120 ตารางกิโลเมตร พื้นที่ของกัมพูชาประมาณ 181,035 ตารางกิโลเมตร เมื่อรวมกัน 694,155 ตารางกิโลเมตร นั่นหมายความว่าประเทศไทยจะใหญ่ขึ้นกว่าเดิมประมาณ 35% เลยทีเดียว จากเดิมที่ไทยใหญ่เป็นอันดับ 51 ของโลก ก็จะขยับขึ้นมาใกล้เคียงกับพม่า หรืออาจใหญ่กว่าหลายประเทศในยุโรปแบบสบายๆ และได้ท่าเรือน้ำลึกสีหานุวิน ซึ่งถือว่าเป็นประตูเศรษฐกิจ สู่มหาสมุทรอินเดียและยุโรป พื้นที่เกษตร ที่ราบลุ่มแม่น้ำโตนเลสาบ และเขตกรุงพนมเปญ เป็นพื้นที่เพาะปลูกข้าว และประมงน้ำจืดที่อุดมสมบูรณ์มาก นี่อาจทำให้ไทยกลายเป็นเจ้าแห่งข้าวโลก และมีแหล่งแร่ ทองคำ น้ำมัน และก๊าซธรรมชาติ ไทยจะมีแนวชายฝั่งยาวขึ้นเกือบ 2 เท่า เพราะกัมพูชามีแนวชายฝั่งทะเลกว่า 440 กิโลเมตร การค้าทางทะเลอินเดียและตะวันออกกลางจะสะดวกขึ้น หากกัมพูชาหายจากแผนที่โลก มีผลดีอย่างไร ความมั่นคงในภูมิภาคอาจเปลี่ยนไป ไม่มีปัญหาพรมแดนไทยกัมพูชาอีกต่อไป ไทยอาจควบคุมพื้นที่ยุทธศาสตร์ใกล้ทะเลจีนใต้ได้มากขึ้น และไม่มีการเปลี่ยนสัญชาติเพราะเราไม่เอาประชากร แต่ให้เนรเทศไปอยู่บนหมู่เกาะอินโดนีเซีย